สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำแอปหารายได้เสริมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปไทยเดลี่นะครับ เป็นแอปอ่านข่าวนะครับ ซึ่งหลักๆของแอปนี้ก็คือการอ่านข่าวนะครับ ก็คือจะมีข่าวให้เราอ่านเก็บคะแนนไปแลก เงินนะครับ ก็มีภารกิจให้ทำประจำวัน แล้วก็ชวนเพื่อนนะครับ มีวิดีโอก็มีครับ คลิปเด่นก็มี หลักๆที่เราทำก็คือเข้ามาอ่านข่าวนะครับ มันจะมีภารกิจให้อ่านจากการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเก็บภารกิจได้ครบมันก็จะได้คะแนนเยอะพอสมควรครับ วันนี้เราก็จะมา ถอนนะครับ ถอนโชว์นะครับ ซึ่งก็เคยถอนมา หลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ยังถอนไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะมาถอนให้ดูนะครับ แอปนี้จ่ายจริงนะครับ ซึ่ง เงื่อนไขของการถอนของแอปนี้ก็คือจะเป็นการถอนแบบเป็นขั้นนะครับ ไม่สามารถถอนยอดซ้ำได้ ในขั้นที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ลำดับเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็นี่คือเป็นการอ่านข่าวนะครับ อ่านข่าว เก็บ คะแนนแรก ช่องทางรับคะแนนหลักๆก็คืออ่านข่าว แล้วก็ชวนเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาล็อกอินผ่านลิงก์เรา เราก็จะได้คะแนนด้วยนะครับ ซึ่งก็ ไม่ใช้เวลานานนะครับ เล่นแป๊บๆก็ เก็บภารกิจได้ก็ได้คะแนนพอสมควรแล้วครับ เรียบร้อยรับไป ก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะครบภารกิจรายวันแล้วนะครับ แล้วก็รับไป แล้วก็ได้คะแนนเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้คะแนนผมมีอยู่ประมาณ 320,000 นะครับ และก็ช่องหน้าบัญชีนะครับ เราก็จะสามารถจับรางวัลได้ ซึ่งสามารถจับได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะได้หีบที่ 3 นะครับ หีบแรกนะครับ ที่อยู่ซ้ายสุด คะแนนก็จะสุ่มไปนะครับ แล้วแต่รอบ แล้ววันนี้เราก็จะมาถอนนะครับ ถอน แลกเงินนะครับ เข้าไปที่แลกเงิน ตอนนี้แอปไทยเดลี่นะครับ ก็สามารถถอนผ่านได้พร้อมเพย์นะครับ แล้วก็นี่คือยอดเงินนะครับ 10 100 200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ วันนี้เราจะมาถอน 550 ครับ 50 แลกก่อน 50 แล้วก็ยืนยันการแลกรับนะครับ อันนี้คือเบอร์ที่ผมผูกไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เพราะว่าถอนไปแล้วรอบหนึ่ง ยืนยัน ครับผม เรียบร้อยนะครับ การแลกรับรางวัลสำเร็จ ของแอป ไทยเดลี่นี้ จ่ายเงินค่อนข้างเร็วนะครับ รอบที่แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงวันก็เข้านะครับ ค่อนข้างเร็ว ตอนนี้คะแนนก็ตัดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอปไทยเดลี่ หลักๆก็คืออ่านข่าวครับ เก็บไว้สะสมไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยเพราะว่ามันแอปฟรีนะครับ แต่ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรครับ แค่เจียดเวลาสักหน่อยหนึ่งมาอ่านข่าว เก็บภารกิจประจำวัน หรือถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มเร็วๆก็ชวนเพื่อนครับ มันก็จะได้ คะแนนเพิ่มเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูประวัติการจ่ายนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ถอนไปรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ชำระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารอดู 50 บาท อ้าว ขึ้นว่าชำระเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า จะไม่พาไปดูในบัญชีนะครับ เพราะว่า จะออกแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอปไทยเดลี่ ถ้าใครสนใจอยากจะลองโหลดมาดาวน์โหลดเล่นนะครับ ก็ จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ลองเล่น สะสมนะครับ ได้เลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ก็จ่ายจริงอยู่นะครับ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับ เราจะมีคลิปอะไรแปลกๆ สนุกๆ